ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หัวหินนะครับเรียกว่ารอบนี้คือจะมาแบบพักผ่อนกินเที่ยวอยู่แพงที่โรงแรมนะครับ
Then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time.
ทำอะไรครับ
ยืนเท่ๆฮะยืนเท่ๆฮะสิ่งที่ช่องเราขาดไม่ได้นะครับค็อกเทลบาร์นะครับมาที่ไหนผมต้องหาค็อกเทลบาร์เป็นอย่างแรกเลย
Enjoy ครับ baby
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หัวหินนะครับเรียกว่ารอบนี้คือจะมาแบบพักผ่อนกินเที่ยวอยู่แพงที่โรงแรมนะครับแต่ตอนนี้มาแวะถ่ายคลิปใหญ่กันก่อนนะครับคือเขามี challenge อยู่ร้านหนึ่งไงอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็พ่อแม่กินข้าวกันอยู่
นี่ฮะของแม่กินอะไรจ๊ะ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบพิเศษ
พิเศษเยอะมาก
ให้เยอะมาก จุกแน่นอนอันนี้ไม้ล่อหมดแล้วนะฮะ
ครับก็อันนี้นะครับร้านชาลิดาบะหมี่จับกังนะครับมี challenge อยู่ challenge หนึ่งนะครับไปดูในคลิปใหญ่ของเราได้เลยที่เป็นคลิปกินจุส่วนวันนี้เลยไปเที่ยวไหนกันตามไปดูครับ
ครับผม
โอเคครับหลังจากที่เรา challenge กันเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่พักของเราแล้วนะครับก็คือโรงแรมดุสิตหัวหินครับ
ครับผมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมหลายดาวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทริปนี้เราจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะฮะ
อ่าครับ
ก็จะเป็นเหมือนกับใช้ชีวิต slow life อยู่ในโรงแรมเล่นน้ำกินบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าแล้วก็นอนพักผ่อนแบบ
เป็นสไตล์เรานะครับโรงแรมไม่ได้จ้างรีวิวนะครับก็คือก็คือมาเที่ยวที่ถ่าย vlog ซะหน่อยฝึกไว้ด้วยโอเคไปดูบรรยากาศในโรงแรมกันเลยครับ
ครับผม ครับผม
Don't forget the bass. Yo, shawty like the way I talk. She like the way I sing, the way I fuck. Yo, shawty like a piece of chalk. Before I write, I like to break her off. Whoa. Shit is like an easy flow. That habanero spicy mango flow. Yeah. Coming straight out the
นี่เราก็ถึงห้องพักของเราแล้วนะฮะ ห้องพักของเราเรียกเป็นห้อง deluxe room นะฮะ ปกติราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน อะไรประมาณนี้ แต่เราจองช่วงโปรโมชั่นนานแล้วนะฮะ อันนี้คือคุ้มมาก เราได้ห้องละ สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็ได้ gift voucher หนึ่งพันแปดร้อย บาท มาใช้ในโรงแรมด้วย แต่เราจองช่วงโควิดนะ ซึ่งตอนนั้นถูกมากๆ แต่ว่าเราไม่ได้มาปะทีก็เลยเลื่อนมาได้นะฮะ ห้องขนาดไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ให้ดูห้องน้ำก่อน อุปกรณ์ก็เรียกว่าค่อนข้างครบนะฮะ มีทั้งอ่างฝักบัว แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ทางนี้เป็นอ่างอาบน้ำอ่าประมาณนี้ ห้องนี้คือด้วยความที่เป็นโรงแรมเก่าอ่ะ ผมรู้สึกว่าห้องอ่ะจะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ราคานี้คือรวมอาหารเช้ารวมอาหารทุกอย่างแล้วผมว่าก็คุ้มอยู่ นี่ปั้นนอนอยู่
สบาย
สบายไหม
คุณหนุ่มคือลืมอะไรครบ
นั่นครับแล้วทางนู้นเป็นเตียงเสริมของไม้
อันนี้เตรียมมาเอง
อ่านี่เราเสริมเตียงมาเตียงเสริมที่นี่ของเราก็เตียงละพันห้าถ้าใครจะเสริมเตียงผมว่า
ค่าเตียงเสริมค่อนข้างแพงนะ
แพงแพงเพราะว่าแต่ถ้าเทียบกับราคาห้องปกติจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่พัน อย่างเงี้ยก็คือมันก็ตามสเกลอะมีเก้าอี้ค่อนข้างเยอะนะในห้อง
อืมอืม
ข้างในในห้องก็มีสองตัวข้างนอกสองตัว
นั่ง นั่งชิลได้
ครับผม
อันนี้นะฝั่งเนี้ยมองไปด้านล่างปุ๊บของห้องเราใช่ไหมมันจะเป็นฝั่งสระว่ายน้ำแต่จะเป็นฝั่งเล็ก
เป็น sea view สี่สิบห้าองศา
อ่าใช่ครับ
คือไม่ได้เห็นเต็มที่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นห้องฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่
อืม
ห้องฝั่งตรงข้ามเราอ่ะคือมันจะเป็นสระสองฝั่งอยู่กลางตึกเป้าหมายต่อไปเราก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปค็อกเทลบาร์
จัดไปครับ
เฮ้ยพูดเรื่องค็อกเทลบาร์โป้ง
อ่า
ไอ้ happy hour มันอ่ะจะมีแค่ช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มแล้วต้องเป็นที่ล็อบบี้ด้วยนะ
ถ้าปกติ happy hour ส่วนใหญ่อะพวกค็อกเทลอะมันจะหนึ่งแถมหนึ่งสั่งได้แบบช่วงเวลากว้างๆหน่อยแล้วสั่งตรงไหนก็ได้ราคาไม่แพงราคาอาหารก็ไม่แพงและแถมที่สำคัญอันเนี้ยเราจองช่วงโปร
มัน เจอพัน แปด
gift voucher ภายในโรงแรมอีก พันแปดร้อย บาทด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเราไปชิลริมทะเลเนี่ยครับ
ไปครับเลย
Again, you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew
ทำอะไรครับ
ยืนเท่ๆฮะยืนเท่ๆฮะนี่ครับอันนี้คือสระว่ายน้ำใหญ่นะครับที่ไม่ได้อยู่ตรงระเบียงห้องเรานะครับดูใหญ่มาก แล้วบรรยากาศคือแบบดีนะถ่ายรูปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นส่วนของเด็กด้านหลังก็เป็นสระใหญ่ใหญ่แบบ เรียกว่าว่ายรอบหนึ่งก็ ก็ก็เหมือนซ้อมโอลิมปิกแล้ว
You're making me, you're making me wholehearted.
สิ่งที่ช่องเราขาดไม่ได้นะครับค็อกเทลบาร์นะครับมาที่ไหนผมต้องหาค็อกเทลบาร์เป็นอย่างแรกเลยนี่ที่นี่เครื่องดื่มเขาเยอะมากมีตั้งแต่แบบ เป็นเรียกว่าเป็น on the rock หรือว่าค็อกเทลม็อกเทล Long Island สองครับนี่ทางนี้ไหม ช่วงนี้โป้เป็นตากล้องที่ดีนะครับ
ทำไมช่วงนี้โป้งเป็นตากล้องที่ดีครับเนี่ย
ได้ของเล่นใหม่ครับ gimbal ครับอยู่ในออฟฟิศมาเป็น ปีครึ่งแล้วมั้งครับไม่มีใครหยิบมาใช้พอได้โป้
สนุกสนุกจริง
ขอเป็นตากล้องแล้วมันสนุกมันสนุก
Enjoy ครับ baby
That time, but I just knew that we'd end up. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together it's always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me
โอเคครับ หลังจากเล่นน้ำทะเลทำกิจกรรมมาทั้งวันนะครับ โป้งปั้นมีเคล็ดลับที่ไม่ลับสำหรับการดูแลของลับของคุณผู้ชายมาฝากทุกคนนะครับ นี่เลยครับ Jolly Friday Intimate Expert Wash for Men นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลของลับของผู้ชายที่ได้รับการรับรองโดยแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศ หรือว่าง่ายๆก็คือแพทย์เกี่ยวกับด้านเพศนี่เองครับ
แล้วตัวนี้นะครับมีสารสกัดจากรากเชมโสมเกาหลีหรือว่าว่านหางจระเข้ก็มีฮะซึ่งสารสกัดพวกนี้ฮะสามารถช่วยลดอาการอับช่วยลดแบคทีเรียอะไรพวกนี้ได้ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของแบบพวกขี้เปียกหรือว่ากลิ่นอับกลิ่นเหม็นของคุณผู้ชายเลยนิดนึง
มันทำให้คนคุณผู้ชายหลายท่านขาดความมั่นใจไปเลยนะ
อ่า
ถ้าเกิดแบบสะอาดปุ๊บทุกอย่างจบ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญนะฮะพวกนี้แบคทีเรียพวกนี้เป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคในที่ลับของคุณผู้ชายด้วยครับซึ่งถ้าเราใช้ตัว Jolly Friday เนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆฮะ
ครับ
Jolly Friday ยังมี Antimicrobial
มันสามารถ ยับยั้งเชื้อราจุลินทรีย์ต่างๆแบคทีเรียที่แบบเกิดจากกิจกรรมต่างๆได้เราไม่รู้หรอกครับว่ากลิ่นของน้องชายเรามันมาจากอะไรอาจจะแบบเพราะกิจกรรม เพราะการฉี่สะบัดฉี่แล้วแบบสะบัดแล้วแบบไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เออการปัสสาวะหรือว่าการร่วมเพศ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราดูแลสุขภาพน้องชายของเราด้วย Jolly Friday ไว้ดีกว่าไหม
ครับแพ็กเกจ
แพ็กเกจคือหรูหรามาก
ดูดีมากเดี๋ยวผมบีบให้ดูนะคือเนื้อครีมของเขาอาจจะมีความแบบบางเบาฮะโหย
เขาบอกใช้แค่สองปั๊มแค่นั้นโป้งต่อการใช้หนึ่งครั้งอันนี้ถูตั้งแต่แบบตั้งแต่อวัยวะเพศเราจนถึงร่องก้นเลย
ครับผม คือจะถูกไหมแล้วมันบางเบามาก
มันบางใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ระคายผิวไม่ระคายเลยเลย
โหกลิ่นหอมมากตัวนี้นะฮะไม่ระคายเคืองแน่นอนเพราะว่ามีการคิดค่าแบบ
หอม
พี เอช balance อะไรพวกนี้ไม่อย่างดีมาอย่างดีนะฮะคือกลิ่นหอมเหมาะกับอวัยวะเพศมากเพราะว่าจุดซ่อนเร้นของผู้ชายส่วนนั้นนะฮะก็คือแบบมันระคายเคืองง่ายบอบบางต้องการการดูแลเหมือนหัวใจของโป้งปั้นเหมือนกันฮะที่ต้องการการดูแลบอบบางฮะ Jolly Friday เพราะผู้ชายก็ต้องการการดูแลเหมือนกันนะครับครับผมไปอาบน้ำกัน
Jolly Friday เพราะผู้ชายก็ต้องการการดูแลเหมือนกันนะครับ โอเคไปใช้ Jolly Friday ล้างไข่กัน
ลุย
นี่นะครับคือเราใช้ voucher ที่ได้จากโปรโมชั่นเราก็สั่งอาหารมาใช่ไหมนี่เขายกโต๊ะกินข้าวมาให้ที่ห้องเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะอันนี้คือพีคกว่านั้นด้านล่างนะครับมีตู้เก็บความร้อนด้วยคือเราสมมติเรายังไม่กินใช่ไหมบอกพี่พนักงานใช่ไหมครับว่าเก็บเข้าไปในตู้ได้ก่อนอยู่ได้กี่นาทีนะ
สามสิบนาทีครับ
อ่าสามสิบนาทีแล้วเราค่อยยกขึ้นมาเพื่อที่จะกินแบบสมมติขึ้นมาแล้วคนยังอาบน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ
But then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together it's always better.
เริ่มต้นวันใหม่นะฮะด้วยมื้อเช้านะฮะต้องบอกว่ามื้อเช้าจัดกันอลังมากโดยเฉพาะที่นี่นะครับผมต้องบอกเลยว่าเมนูไข่ของเขาเนี่ยเด็ดมากๆฮะนี่เดี๋ยวผมโชว์ก่อนเลย
อ่านี่ครับ
นี่ ไม่ได้หากินกันง่ายๆนะฮะเอ็กเบเนดิกผมบอกเลยอันนี้ฝีมือ
นี่ครับออมเล็ตครับน่ากินมากสั่งมาสี่อันเลยไข่ดาวครับ
ไข่ดาวตักมา มีด้วยโปะมากับข้าวแกงราดน้ำปลาพริก
อุ้ยอาหารไทยที่นี่คือน่ากินมากนะครับโป้
ใช่ครับแล้วยังมีอาหารฝรั่งอีกอย่างเช่นพวก honey ham อะไรพวกนี้
อืม
สลัดผักนะครับผมตักมาทั้งมีทั้ง cold cut ทั้งชีสมีอะไรครับบ้าน
นี่ครับในอาหารไทยในนี้มีกุ้งทอดกระเทียมดูกุ้งเขานะครับ ยากนะครับหาบุฟเฟ่อาหารเช้าที่มีอย่างนี้ <laughs> ช่ำๆเลย
กุ้งเป็นตัวตัวนี่แล้วมี
ครับผม
มีนี่ด้วยปลาผัดพริกสไตล์ฝรั่งนะดูนี่เนื้อปลาน่าจะเป็นเนื้อปลากระพง ผมใช้มือหยิบเลย
จัดเต็มมากฮะ
ครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเมนูอาหารเช้าของเราพร้อมทานแล้วใช่ไหมไข่ของที่นี่สดๆอร่อยก็พร้อมแล้วแต่ว่าไข่ของเราพร้อมหรือยังฮะไข่ของเราพร้อมหรือยังฮะ
โอ้ยพร้อมแล้วสิครับหอมฉุยเลยครับเพราะเมื่อคืนผมใช้นี่ครับ Jolly Friday Intimate Expert Wash for Men นะครับไข่ของเราสะอาดแล้วก็หอมมากๆครับ
ครับผมผมก็ใช้มาแล้วเหมือนกันฮะต้องบอกว่าตัวนี้ใช้ได้ทุกวันไม่ระคายเคืองเลยฮะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าคิดค้นโดยแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศนะฮะแถมตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าหอมฉุยเพิ่มความมั่นใจแบบสุดๆฮะ
ครับผมใครที่อยากไข่หอมสดสะอาดแบบพวกเรานะครับก็ได้ที่ Line Official Account Facebook Instagram แล้วก็เว็บไซต์ของ Jolly Friday เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับตอนนี้เราขอตัวบูไข่นี้ก่อน
ครับผม มาเตรียมดูนะ
เจาะนะ
โป๊ะโอ้ย
นี่ฮะ
ไข่น่ากินมาก
อืมไข่แตก
มา ไปฮะ
อืม
ผมจะเริ่มด้วยสลัดกันนะเหมือนเดิมฮะที่นี่สลัดหลากหลายมากมีแบบพวกผัก rocket cold cut อะไรพวกนี้ด้วย มา บูแล้วนะ อ่าฮะ ดูแฮมดูแฮม อืม
ผมต้องบอกเลยว่าที่นี่อาหารดีมากนะเพราะว่าดูติดดังเรื่องอาหารอยู่แล้วเพื่อนผมหลายคนก็เรียนเชฟที่ดูติดนะครับนี่ อย่างเช่นเมนูนี้ honey ham นะครับ ราดด้วยน้ำเกวี่นะครับคือดูดีมากตอนที่แบบเดินผ่านคือหิวเลย
น่ากินมาก
หืม honey ham ดีมาก
ดีไหม
อร่อยแล้วก็ก็อร่อย
นี่ผมลอง honey ham บ้างคือน่าจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนพวกหมูลมควันอะไรเงี้ยโหดูขนาดแผ่นแผ่นใหญ่มาก นะฮะ
ไม่เหนียวไม่แข็งด้วยนะฮะ
อร่อยมากอืมมันคือไม่ได้แบบหวานน้ำผึ้งนะคือมันจะแบบหอมๆแล้วก็ กินกับคู่กับน้ำเกรวี่คือดีมาก
เหมือนลมควันน่ะ
อืมใช่
ลมควันแล้วนัวๆมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ
ใช่ครับ
นี่ผมต้องให้ดูเมนูนี้แกงเขียวหวานไก่คือน่ากินมาก เนี่ยผมราดน้ำปลาพริกมาจะเต็มอันนี้กุ้งทอดกระเทียมแล้วนี่บวบผัดไข่ คือหายากมากนะผมบอกครั้งเลยที่แบบที่จะมีกุ้งให้อย่างเงี้ย ลองที่กุ้งก่อนเลยแล้วกันครับอุ้ยเราเราคือแกะง่ายเขาบ้างมาแล้วฮะนี่ นี่ฮะอ๋อตกเลยนี่ฮะเนื้อกุ้งทอดกระเทียมครับ ลองที่แกงเขียวหวานครับนี่ ย้ายน้ำปลาพริกมาก่อน ราดน้ำปลาพริกนะครับ ไปครับ โอ้ไม่เหมือนอาหารเช้าอ่ะไปกินร้านแบบ ร้านข้าวแกงแล้วแบบหรือว่าร้านแกงแล้วแบบแกงเขียวหวานอร่อยๆอ่ะคือดีมาก เช้าๆตื่นมาเจออย่างนี้ตื่นนะฮะ อืม
ไข่ที่นี่เขาสดเพราะฉะนั้นผมไข่เน้นๆเลยราดพริกน้ำปลามาแล้วจะมีเป็นแกงเขียวหวานนะฮะแล้วก็มีอันนี้เป็นเต้าหู้ผัดขึ้นช่าย
ของโปรดเลย
อืม signature ช่องนะฮะนี่ไข่ดาว พริกเน้นๆแบบนี้ ไปครับ หืมไข่งัวจริงปลาผัดพริกหวานอันนี้เป็นสไตล์ฝรั่ง นี่ วิธีกินนะฮะเอามัสตาร์ดแต้ม ไปครับ หืมรสมาของดีแกงเขียวหวานไก่พริกน้ำปลาบ้างอ่า ที่ผมชอบอาหารไทยแบบนี้มากไปฮะ
เส้นเล็กต้มยำหมูนะครับที่นี่น่ากินมากเราปรุงต้มยำให้ด้วยแบบนี้แล้วสีสันดูแซ่บมากโอ้ย นี่ฮะ โหเปรี้ยวเค็มเผ็ดหอมหอมกุ้งแห้งไม่หวานเลยแต่หอมกุ้งแห้งมาก
ก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านดีๆนี่คุณสั่งไม่ผักมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ โห เฮ้ยนัวมากเส้นก็ดี
อืมคนที่คิดว่ามากินบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะผมบอกเลยว่า
ฮ่า
พลาดถ้าไม่กินที่นี่นะมีหมูมีตับ ยิ่งกว่าไปกินร้านดีๆอีก
อืม
อืมดีมาก อีกหนึ่งเมนูไข่ อุ้ยยืดขนาดตั้งไว้นานแล้วนะ ออมเล็ตที่นี่ยืดมากอ่ะ อืมคือครีมมี่มากหอม เป็นฝีมือดี ใกล้หมดโต๊ะแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมกำจัดไข่ก่อนสี่ฟองรวดไปเลยเติมอ่ะ อืม เยอะดีฮะ อืม
เอาซูชิมาเพิ่มครับ อาหารญี่ปุ่นที่นี่ก็มีนะครับ นี่ ซูชิครับ อืมนะครับ ไข่กุ้งครับ เหมาะกับมื้อเช้านะฮะสำหรับแบบคนที่ชอบซูชิ อันนี้เหมาะเลยครับ
สุดท้ายนะฮะ ตักของหวานมานะฮะ มีเป็นปาท่องโก๋ แล้วก็พวกขนมนะฮะ ขนมมีเยอะมากให้เลือกหลายแบบบราวนี่อะไรพวกนี้ แล้วผมก็ซีเรียลมาด้วยคอนเฟก แล้วทางนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เครื่องมาเลยเพราะอยากซดเป็นน้ำมากกว่า ประมาณนี้นะสำหรับมื้อเช้าโรงแรมดุสิตนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหมือนกับแนว vlog ท่องเที่ยวเล็กๆ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนใช่ไหมก็คิดว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่หัวหิน ก็ที่นี่ราคาคืนนึงก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ เที่ยวประมาณนี้มีบรรยากาศให้เล่น แล้วก็จะมีอาหารเช้าอร่อยๆนะฮะ ก็ก่อนไปนะก็ฝาก Jolly Friday ด้วยนะฮะ ตัวนี้ช่วยทำความสะอาดน้องชายของคุณนะฮะ ครับผม มาปั้นลุยของหวานกัน นี่ ปาท่องโก๋ ขนมข้นหวาน แบบนี้มื้อเช้าก็สุด ไปครับ สวัสดีครับ